I know what it's like, I know how it feels. Let the pain break you down, now you gotta give it time to heal. Don't worry now, even though the fear is real. Just hold on. If you're looking for a sign, something to carry you back into the light, love is the answer.
ลูกค้าเอาเก้าอี้ขึ้นไปนั่งได้เอาลงได้
วันนี้เนาะมาเที่ยว
เชิญค่ะ
ทุ่งทานตะวัน
เพราะว่ามันเป็นไอ้น้ำมัน
ไร่ตากะยายครับผม
เป็นเหล็กอะ
มีบริการรถไถด้วยนะคะท่านละสิบบาทค่าเข้าแล้วแต่ลูกค้าจะให้ค่ะ หยิบร่มได้เลยนะคะ
ชมไร่ทานตะวันกันครับผม ไปจ้า
ขึ้นรถไถหยิบร่มได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เลย ดอกบาน
ดอกไม้ดอกไม้อยู่ฝั่งนั้น
<laughs>
ยืนได้
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
ปล่อยเลี้ยวซ้ายเลย
ตรงแถวๆเขายืนถ่ายรูปก็ได้นะ
แม่ค้าเขาตรงนี้ถ่ายมาจะสวยเหมือนต้นตาลคู่นะคะ
เออถ้าอยู่มากเดี๋ยวเราถ่ายนี่
เดี๋ยวจะไปตรงนู้นตรงนู้นมันจะแบบว่า เบียดอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะลูกค้า
เดี๋ยวนะเธอแป๊บนึงเปลี่ยนกล้องก่อน
ช้าจะอยู่ด้านนู้น
ดอกมันไม่หันว่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรมันแดดร้อนแล้วค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราต้องไปเจอมุมนู้น ดอกมันจะมาหาเราต้องไปช่วงนู้น ตอนนี้มันจะหันไปทางนี้มากกว่าแล้ว ตามพระอาทิตย์แล้วค่ะ ต้องมาเช้ากับเย็น
อืมอืม โอเค
ไปนะคะค่ะ
เออมันถ่ายยากนะ น่าจะหันจาก เออ หันหน้ามาแล้ว เอออย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่
ครูสลัน
เออหาพี่สรัญยู
<laughs>
ยังมาตั้งแต่เช้ากับผู้ใหญ่แล้วค่ะ
เหรอ
ลงไปถ่ายได้เลยค่ะมุดเข้าไปได้เลยลูกค้ามุดเข้าไปได้เลยถ้าไม่กลัวคันเข้าไปเลย อยากถ่ายดอกไหนเข้าไปเลย
เดี๋ยวนี้วัดถ้ำก็ไม่ได้ขึ้นไปสักทีนะ
หนูขึ้นตั้งแต่หนู คบกับแฟนแรกๆเนี่ยหนูมาอยู่ได้สิบสามปีจะสิบสามยังไม่ขึ้นไปอีกเลยหนูไม่ไหว
เหรอ
สามร้อยเจ็ดสิบขั้นหนูไม่ไหว <laughs> หนูเหนื่อย แล้วอ้วนขึ้น <laughs> ตอนแรกมาตัวเท่าน้องเขาเนี่ยตอนนี้เป็น <laughs> ไม่ไหว
ตอนนี้หุ่นดีหุ่นดีกว่าเก่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่เที่ยวหินซ้อนเยอะมากเลยนะคะพูลวิลล่าก็เยอะค่ะ พูลวิลล่าเยอะมาก พูลวิลล่าเยอะแหล่งท่องเที่ยวมีมอเตอร์คอร์สด้วยนะคะที่พี่สลัดอยู่ไลฟ์บ่อยๆมอเตอร์คอร์สของวังน้อย
อ๋ออันนี้เออเคย แต่ช่วงมาครับมันเขายังไม่ได้ขับอะเนาะเรามาไม่ตรงวันที่เขาขับ
อ่า อาทิตย์ที่แล้วเขาแข่งกันค่ะคนมาเยอะอยู่อาทิตย์ที่แล้ว มาทั่วประเทศเลย ก็คนหินซ้อนก็ได้รายได้แบบว่าได้มีอาชีพ
ที่ได้ที่ดีก็ได้ขายของอะเนาะ
ขายของแล้วก็ได้เป็นแม่บ้านของ
อันนี้ก็จะผ่าออกนี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็มันจะมีมุมนึงนะคะ ลูกค้าขอแนะนำก็คือ พอไปจอดตรงแท้งน้ำเคยสวยขนาดนี้สักปี
<laughs> ปีนี้สวยสุด
ปีนี้แบบว่าอลังการมาก แต่แต่ด้วยแลกด้วยความสวยคือตอนแรกปลูกมาสองวันแรกคือ
แต่ก่อนไปลพบุรีไปถ่ายที่ลพบุรีหลานมันเอาอันนั้นไปทำเสียหมด
ปีนี้รู้สึกว่าหินซ้อนจะจัดหลายทุ่งนะคะ ปีที่แล้วมีแต่ตอแตงปีนี้รู้สึกว่าจะสี่ทุ่งห้าทุ่ง
แล้วไร่แตงเขาเริ่มปลูกหรือยังครับ
ฮะ
พวกไอ้ที่ทำไร่แตงเออ
แตงโมนั่นบอก แตงโมปลูกบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าหินซ้อนปีนี้ไม่ได้เยอะ ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็ไปได้ตรงนู้น เอ่อท่าค้อใต้แวง
อ๋อที่ฝั่ง เลาะเขาโน่นละมั้ง
ใช่ใช่
ทันไหม
วันนี้ก็ไปไล่ไล่อะไรนะ ไล่แตงตรงนู้น
แต่ก่อนมันลงเยอะ อันนั้นก็ Unseen Thailand หินซ้อนนะปลูกแตงโม
เอ อตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ไปนู้น
ปีนี้ก็ปลูกข้าวโพดเยอะค่ะ แต่หนูก็ยังไม่ได้เข้าไปอีกว่า
เหรอ ไม่ค่อยได้เลาะ
มาดอกทานตะวันโยกให้แล้ว ไม่ไม่ ไม่อันนี้ค่ะ เราเนี่ยค่ะคลองตรงนี้ค่ะค่ะ
มุมนี้ก็สวยจ้ะ
อ๋อแล้วเขาจะได้ฉากเขาคลองตรงนี้ค่ะคลองดอกเขากำลังพอดีมันจะอยู่กับตัวเรา
เธอไปเดี๋ยวหมอจะซูมไว้ให้เธอนะ
ถ้าตรงนี้มันจะสูงมาก
เธอ เอาโหมดแบบต้องเป็นบุคคล นะ อันนี้ใกล้
มันอะ
ให้เธอไปแบบก็ได้
นี้ไร่ทานตะวัน
มาด้วยมาอีกนิดนึงค่ะลูก
ตากะยายเนาะที่หินบ้านหินซ้อน
เดี๋ยวไปดู
บรรยากาศสวย
มาเกือบ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา อยู่ครับผมก็จะมีโซเฟอร์ พาเที่ยว ตามไร่ขับรถชิวๆชมบรรยากาศครับผม
เดินเดินเดินก็ได้นะคะ เดี๋ยวขับตามไปเดินออกไปเลยเลือกมุมตรงนี้มันดอกสูงมาก
เออช่วงนี้ก็ดอกใหญ่อยู่
ใหญ่มากตรงเนี้ย ไม่ถ่วงไม่ได้ต้องถ่วงค่ะเดี๋ยวมันตีลังกา
<laughs>
ฝากฝากแชร์ด้วยนะคะให้เพื่อนมาเยอะๆปีหน้าจะได้ปลูกให้สวยๆ
อย่าลืมมาเที่ยวนะครับผม อันนี้ก็จัดก็เรียกว่าปลูกมาสามปีแล้วเนาะแต่ว่า ไม่ได้เปิดให้เที่ยว ปีนี้ ให้เที่ยวกันครับผม บรรยากาศดอกทานตะวันครับไร่ตากะยายเนาะที่บ้านหินซ้อน แก่งคอยสระบุรีเด้ออย่าลืมมากันเด้อครับผม อันนี้ผมไม่ได้ขึ้นรถมาเด้อผมเดินมา ห่างรถมาไกลแล้วเนาะ สวยๆทุ่งทานตะวันครับผม สวยๆดอกทานตะวันครับผมดูเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกวิวนะ มีจักรยานด้วย <laughs>
เสือไปนู่นไปนี่แต่เดี๋ยวพอมันเวลา
ตรงนี้ก็จะเป็นวิวที่สวยที่สุดเนาะ มองเห็นลิฟต์ไกลมากเลย ดูเด้อ อย่าลืมมาเที่ยวกันเด้อครับเด้อ เพราะว่าทุ่งไร่ทุ่งทานตะวัน ก็น่าอยู่อีก เป็นเดือนแล้วครับผม ไร่ตากะยาย โอเคเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> มาแล้วจ้ะ อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ <laughs> มาแล้วครับ <laughs> ตรงนี้ก็ว่าจะดอกจะใหญ่เนาะก็ลองมาดูหน่อยหนึ่ง ก็จะมี ที่ ถ่ายภาพให้ เออก็โอเคอยู่เนาะ ใกล้ๆปีใหม่เนาะก็จะมีงานที่เขาเขียวนี่แหละที่หินซ้อนเนี่ยเนาะ เขาเรียกว่า งาน ประจำปีเขาเขียวที่นี่แหละครับหินซ้อนใกล้ๆนี่ด้านหลังเนาะ
ไปกับบ่ไปพี่ผมมานั่งกับป้าก็ได้
I know what it's like, I know how it feels. Let the pain break you down, now you gotta give it time to heal. Don't worry now, even though the fear is real. Just hold on. If you're looking for a sign, something to carry you back into the light, love is the answer. Love is the answer. When you're ready, start again. I'll be here waiting, reaching out my hands. Love is the answer. Love is the answer. I know it's a struggle, I know it's a fight. Not to end every day feeling like you've been living a lie. It's time to be free, it's time to find peace by the water. And just hold on. If you're looking for a sign, something to carry you.